ครับ วันนี้เฮามาอนุรักษ์ฮักษาบาลีล้านนาของเฮากั๋นไว้เนาะครับ วันนี้ก็มาเถิงบทสวดแก้ความขี้กั๋วนะครับ ต๋อนตี้ 5 แล้วนะครับ หันก่อ เฮามาดูเลยนะครับ อันว่าไอ้ตั๋วภาษาบาลีล้านนานั้นเปิ้นจะมีตั๋วซ้อนเนาะครับ หันก่อ มะซ้อนมะ หันก่อ มะซ้อนมะ อันนี้ซ้อนเป๋นหางมะ หันก่อ เมื่อมีตั๋วซ้อนแล้ว ตั๋วตังหน้าตั๋วซ้อนนี่จะต้องเป๋นพยัญชนะต้นนะครับ หันก่อ ถ้าบ่มีไม้กุ ไม้กิ ไม้อย่างอื่นก็เสมือนว่ามีไม้ซัดอยู่ตังบนนี่นะครับ หันก่อ ตั๋วทะไม้ซัดนะครับ หันก่อ สะกดด้วยตั๋วมะ ตั๋วนี้เนี่ยอ่านว่าธรรมนะครับ อ่านว่าธรรมนะครับ ตั๋วมะ ตั๋วลุ่มเนี่ย หางมะเนี่ย มันมีไม้กังมนอยู่ตังบนเนี่ยนะ ก็คือตั๋วอังนั่นแหละครับ หันก่อ อ่านว่าธัมมังนะครับ ธัมมังนะครับ หันก่อ อันตั๋วต่อไป ตั๋วซ้อน ตั๋วนี้ ตั๋วยะซ้อนยะ หันก่อ ยะซ้อนยะ ยะเป๋นตั๋วนอกวรรคนะครับ ยะละละวะ สหละอังนะครับ หันก่อ เป๋นยะซ้อนยะ หันก่อ เมื่อตั๋วยะซ้อนยะแล้ว ตั๋วตังหน้าเนี่ย เปิ้นจะต้องเป๋นพยัญชนะต้นนะครับ ตั๋วละเนี่ย หันก่อ ตั๋วละเนี่ยนะครับ หันก่อ เป๋นพยัญชนะต้น บ่มีไม้กุ ไม้กิ ไม้อย่างอื่น ก็เสมือนว่ามีไม้ซัดอยู่ตังบนนี่แล้วนะครับ หันก่อ พอดีตั๋วนี้ ตั๋วละนี่มีไม้เก๋อยู่ตังหน้า หันก่อ ตั๋วนะไม้เก๋นะครับ เลนะครับ อันสะกดด้วยตั๋วยะตั๋วแรกเนี่ยนะครับ หันก่อ อ่านภาษาบาลีไทยเปิ้นอ่านว่าเลยนะครับ แต่บาลีล้านนาเปิ้นอ่านว่าเล ไลนะครับ เปิ้นอ่านว่าไลนะครับ ในภาษาบาลีล้านนาเปิ้นอ่านว่าไลนะครับ ตั๋วยะตังหลังเนี่ย หันก่อ ยะตั๋วตังหลังเนี่ยมีไม้ก๋าอยู่ตังหลัง ถ้าบ่มีไม้ก๋าก็อ่านตั๋วมันเองอะ ไลยะนะครับ ไลยะนะครับ อันนี้มีไม้ก๋าก็ไลยานะครับ ไลยานะครับ อ่านว่าไลยานะครับ อันนี้มีซ้อน หันก่อ หันก่อ ตั๋วนี้ยากหน่อยนะครับ หันก่อ คือมันสะกดยากนะครับ หันก่อ ตั๋วยะซ้อนยะ หันก่อ ยะซ้อนยะ หันก่อ ตั๋วตังหน้า ตั๋วยะก็คือตั๋วนะเนี่ย เป๋นพยัญชนะต้นนะครับ อันพอดีมีไม้กิ หันก่อ มีไม้กินะ ก็อ่านนินะครับ สะกดด้วยตั๋วยะนะครับ หันก่อ ตั๋วยอนะ ยะนะ หันก่อ มันจะสะกดไว้จะใดนะครับ อันถ้าสะกดด้วยตั๋ววะ มันก็นิวเนาะ เป๋น ถ้าสะกดว่าตั๋วนะ มันก็นินเนาะ นินเนาะ อันนี้มันสะกดด้วยตั๋วยะ นุย นู นี่ นู อะไรก็ โอ้ มันยากนะครับ ก็เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เอานินะครับ นิยะยะนะครับ นิยะยะ อันตั๋วยะตั๋วลุ่มนี่ ยะเหมือนกั๋นนะ ยะยะนะครับ ไม้ก๋าเนี่ย นิยะยานะ แต่อ่านไวๆ นะครับ นิยะยานะ นิเยอ อ่านได้ อ่านได้ยัง อ่านนิยะญานั่นแหละครับ ถ้าอ่านจ๊าๆ นิยะญานะครับ ถ้าอ่านโวยๆ ก็ นิโย นิโย เอาอย่างนี้แล้วก็แล้วกั๋นนะครับ อันตั๋วอื่นๆ หันก่อ มีไหม มันมีตั๋วสะกดละ หันก่อ มันมีตั๋วซ้อนละ มันมีตั๋วซ้อนละ เมื่อมีตั๋วซ้อนแล้ว ตั๋วอื่นๆ ก็หื้ออ่านไปเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วของมันเองนะครับ ตั๋วประกอบไม้นะครับ ไม้ในภาษาบาลีล้านนานั้นเปิ้นมีอยู่แปดตั๋วนะครับ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ นะครับ แล้วก็ตั๋วอังนี่มันตั๋วนะ หันก่อ ตั๋วอังเนี่ย หันก่อ ตั๋วอังนี่ก็เสมือนว่าเป๋นไม้ซัดนะ สะกดด้วยตั๋วงะนะครับ มันมาเจอตั๋วอะหยังมันก็ อัง นัง จัง มัง อะหยังก็มั่ว ก็คือสระอังนั่นแหละครับ อันนี้อังนะครับ อันตั๋วเป๋นตั๋วสระตี้มีสะกดนะครับ หันก่อ อันตั๋วสระตี้มันบ่มีสะกด หันก่อ อันตั๋วเนี้ย ตั๋วนะไม้โก๋ หันก่อ ไม้โก๋บาลีก็คือไม้เก๋ไม้ก๋าควบกั๋นนะครับ พอดีไม้ก๋ามาเจอตั๋วนะ มันก๋ายเป๋นตั๋วนานะครับ ในภาษาบาลีล้านนามันเป๋นพิเศษอยู่หน่อยนะครับ อ่านว่าโนนะครับ หันก่อ โน ตั๋วนี้ตั๋วจะไม้เก๋อ่านว่าเจ๋นะครับ ตั๋วสะ มันบ่มีไม้อะหยังผ่อแล้ว มันบ่มีไม้ ก็คือมีไม้กะซ่อนรูปอยู่ในตั๋วมัน อ่านว่าสะนะครับ ตั๋วทะ มีไม้กะซ่อนรูปอยู่ในตั๋ว อ่านว่าทะนะครับ ตั๋วนะนะครับ มีไม้กิอ่านว่านินะครับ ตั๋วกะ มีไม้กัง หรือตั๋วอังอยู่ตางบนเนี่ย อ่านว่ากังนะครับ หันก่อ ตั๋วสะมีไม้กุ อ่านว่าสุนะครับ ตั๋วตะมีไม้เก๋ อ่านว่าเตนะครับ ตั๋วสะมีไม้กิ อ่านว่าสินะครับ ตั๋วตะมีไม้กัง อ่านว่าตังนะครับ หันก่อ ครับ เฮามาอ่านกั๋นรวดๆ ดูนะครับ โนเจ ธัมมัง สะไลยาทะ นิโย นิกัง สุเตสิตังนะครับ หันก่อ อันนี้ภาษาบาลีเปิ้นอ่านอย่างอี้นะครับ อันนี้ภาษาบาลีไทยเปิ้นเขียนได้อย่างอี้นะ ตังลุ่มเนี่ย หันก่อ ตั๋วมะซ้อนมะ หันก่อ เปิ้นจะมีจุดพินทุประดับไว้นะ ตั๋วยะซ้อนยะ หันก่อ เปิ้นจะมีจุดพินทุประดับไว้นะครับ หันก่อ ยะซ้อนยะ หันก่อ มีจุดพินทุประดับไว้นะ ตั๋วซ้อนเปิ้นจะมีจุดพินทุประดับไว้นะ ตั๋วอื่นๆ ตี้มันบ่ซ้อนเปิ้นก็บ่ใส่จุดพินทุนะครับ หันก่อ อันนี้คือลักษณะของบาลีไทยเปิ้นเขียนได้อย่างอี้นะครับ วันนี้เฮาจะอ่านเป๋นกำเมืองนะครับ อันเฮานึกเสียว่าไอ้ภาษาเหล่านี้เป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ คือก๋านยืมเอาอักษรไทยมาปรับเทียบเป๋นอักขระล้านนาตังบนปู๊นนะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ยืมเอาตั๋วพินทุพวกนี้มาใส่หน้อยอี้บ่ได้นะครับ เฮามาอ่านไปแล้ว อ่านเป๋นกำเมืองนะครับ โนเจ ธัมมัง สะไลยาถะ นิเยอนิกัง สุเตสิตัง นะครับ ถ้าอ่านบาลีเมืองบาลีไทยบ่เข้าใจ๋นะครับ มาอ่านในบรรทัดตี้ 3 นี่นะครับ ผมได้เขียนหื้อเป๋นภาษาล้านนาสำเนียงเจียงใหม่ไตยวนไปเลยนะครับ หื้ออ่านไปต๋ามหลักภาษาไทยเลยนะครับ หันก่อ อ่านอย่างนี้นะครับ โนเจ ธัมมัง สะไลยาถะ นิเยอนิกัง สุเตสิตัง นะครับ ครับ แปลว่าหยังนะครับ แปลว่าถ้าหมู่เฮาตังหลายระนึกเถิงพระธรรมอันเป๋นเครื่องนำออกจากตุ๊กข์ตี้เฮาแสดงไว้ดีแล้วบ่ได้ไซร้นะครับ ก็เขียนเป๋นภาษาล้านนาจาวบ้านปัจจุบันได้เลยนะครับ ตังลุ่มนี่นะครับ เป๋นภาษาล้านนาจาวบ้านปัจจุบัน รุ่นนี้มีไม้เหยาะไม้ซัดอะหยังเรียบร้อยแล้วนะครับ หันก่อ อ่านได้หกเสียงนะครับ เฮามาดูเลยนะครับ ถ้าหมู่เฮานะครับ เฮาเนี่ยแม้ อันในภาษาจาวบ้านแล้วเปิ้นออกเสียงฮอนะครับ ในเสียงฮอในภาษาล้านนาจาวบ้านแล้วก็เฮานะครับ ไทยมันเรานะครับ อันมันใจ๊ร่วมกั๋นนะ ไทยกับเมืองเนี่ยนะครับ มันใจ๊ร่วมกั๋นนะครับ ตั๋วอันเมืองออกว่าเฮานะครับ แม่ออกว่าเฮานะ เปิ้นเอาใจ๊ตั๋วละเขียนแตนก็เฮานะครับ อันนี้ตังหลายนะครับ ตังหลายนะครับ ระนึกนะครับ เถิงพระธรรมอันเป๋นเครื่องนำออกจากตุ๊กข์ตี้เฮาแสดงไว้ดีแล้วบ่ได้ไซร้นะครับ ไซร้นี่มันเป๋นตั๋วใส่ละโฮง ตั๋วเศษวรรค ตั๋วสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ตั๋วสะเนี่ยนะ มันสร้างขึ้นใหม่ มันบ่มีกฎเกณฑ์หยังนะครับ ก็คือ ก็ใส่ไปก็ควบกล้ำไปเฉยๆ นะครับ หันก่อ ก็ไซร้ มันก็เหมือนมันมาจากกำไตนะครับ ถ้าหมู่เฮาตังหลายระนึกเถิงพระธรรมอันเป๋นเครื่องนำออกจากตุ๊กข์ตี้เฮาแสดงไว้ดีแล้วบ่ได้ไซร้นะครับ เฮามาทบทวนภาษาบาลีเก๊าเหง้าของเฮากำนะครับ หันก่อ เปิ้นอ่านว่าอย่างอี้นะครับ โนเจ ธัมมัง สะไลยาถะ นิเยอนิกัง สุเตสิตัง นะครับ ครับ ไปจ้วยกั๋นเฝิกเขียนเฝิกอ่านนะครับ จ้วยกั๋นอนุรักษ์ฮักษากั๋นไว้นะครับ วันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ